ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวด่วนนะครับ ในส่วนของ iPhone 14 Series นะครับ มีข่าวแจ้งมานะครับว่าปรับราคาขึ้นนะฮะ ครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่ามีสเปคและราคาเป็นยังไงครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ iPhone 14 หน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ มีสีอยู่ 5 สีนะครับ มีสีดำ สีเงิน สีน้ำทะเล สีแดง สีม่วง บางช่องคาดว่าอาจจะมีสีเขียวนะครับ ครับ ในส่วนของ iPhone 14 Max ก็เช่นเดียวกันนะครับ สีเหมือนกันเลย ในส่วนของ iPhone 14 Pro นะครับ หน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ มีสีดำ สีเงิน สี Rose Gold และสีม่วงครับ iPhone 14 Pro Max นะครับ หน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ มีสีเช่นเดียวกันกับ iPhone 14 Pro นะครับ ครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังนะครับ iPhone 14 และ iPhone 14 Pro Max นะครับ มีกล้องอยู่ 2 ตัวก็คือ 12 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ตัวนะครับ ส่วน iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max นะครับ จะมีกล้องหลัง 3 ตัวก็คือกล้อง 48 ล้านพิกเซลนะครับ อีก 2 ตัว 12 ล้านพิกเซลครับ ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ iPhone 14 และ iPhone 14 Max นะครับ เป็นแบบ Super Retina XDR นะครับ 60 Hz นะครับ ด้านหน้าของจอจะมีรอยบากเหมือนตัวเดิมนะครับ เหมือน iPhone 13 เลยครับ ในส่วนของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max นะครับ เป็น Super Retina XDR นะครับ ดีไซน์แบบเจาะรูตัวใหม่ 120 Hz นะครับ ครับ ในส่วนของชิปนะครับ iPhone 14 และ iPhone 14 Max นะครับ ใช้ชิป A15 Bionic ตัวเดิมนะครับ แต่บางช่องนะครับบอกใช้ชิป A16 นะครับ ตัวใหม่นะครับ ส่วน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max นะครับ ใช้ A16 Bionic นะครับ แรงขึ้น 40% นะครับ ครับ ในส่วนของราคานะครับ ที่ทำการปรับขึ้นนะครับ iPhone 14 อยู่ที่ 33,900 บาท iPhone 14 Max อยู่ที่ 37,900 บาท iPhone 14 Pro อยู่ที่ 46,900 บาท iPhone 14 Pro Max อยู่ที่ 50,900 บาทนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าปรับขึ้นเยอะเกินไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ครับ ที่มาของข่าวนะครับ จากสยามโฟนนะครับ และขอบคุณหลายๆช่องนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆมานะครับ ครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆ จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า